ต่อไปนี้คือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสูงสุด เจ็ด อันดับแรกที่สามารถคาดหวังได้ จาก GPT ห้า ตามความก้าวหน้าเชิงตรรกะของการทำงานหลายรูปแบบ ดังนั้นการทำซ้ำครั้งต่อไปของปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกจะเปลี่ยนโลก อย่างไร ข้อที่ หนึ่ง ขยายความเข้าใจต่อเนื่องหลายรูปแบบ GPT ห้า ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นเลิศในการทำความเข้าใจต่อเนื่องหลายรูปแบบทำให้สามารถประมวลผลได้ไม่เพียงแค่ข้อความและรูปภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเนื้อหาเสียงและวิดีโอด้วย ระดับความเข้าใจที่ซับซ้อนนี้ จะช่วยให้ GPT ห้า วิเคราะห์และสร้าง การถอดความการแปลและการสรุปที่ถูกต้องตามบริบทในสื่อรูปแบบต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนการโต้ตอบและการบริโภคเนื้อหาของเรา นอกจากนี้หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานที่สุด อาจเป็นการกำเนิดของสื่อที่สร้างสรรค์ได้เอง จินตนาการว่าสามารถสร้างวิดีโอเกมภาพยนตร์หรือสภาพแวดล้อมสามมิติทั้งหมดตามคำอธิบายข้อความหรือแนวคิดรูปภาพหรือตัวอย่างวิดีโอโดยผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น ประสบการณ์ที่ผลิตขึ้นอย่างสมบูรณ์เป็นส่วนตัวและดื่มด่ำ ทั้งหมดนี้ทำให้ความสามารถอันดับสองของ GPT ห้า เป็นไปได้ มัลติมีเดียแบบโต้ตอบ GPT ห้า อาจนำไปสู่การปฏิวัติ ด้านความบันเทิงและการบริโภคสื่อที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งศักยภาพของ GPT ห้า ในการสร้างสื่อเชิงโต้ตอบแบบเรียลไทม์จะทำให้สิ่งต่างๆ เช่น วิดีโอเกมและภาพยนตร์มีไดนามิกโครงเรื่องที่มีวิวัฒนาการซึ่งเปลี่ยนแปลงตาม การโต้ตอบของผู้ชมหรือประวัติการค้นหาหรือแม้กระทั่งอารมณ์และการมีส่วนร่วมของเรา ประเภทเนื้อหาที่ต้องการหรือปัจจัยอื่นใด สิ่งนี้จะมอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับผู้บริโภคทุกครั้ง ส่งเสริมความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับการสร้างสรรค์และการสำรวจ ซึ่งอาจนำไปสู่ตลาดปลายน้ำทั้งหมดของสื่อประสบการณ์ที่ สอง ผู้บริโภคเกมและภาพยนตร์ที่สร้างโดย เอ ไอ สามารถแชร์ประสบการณ์ของพวกเขาบนโซเชียลมีเดียเพื่อให้ผู้ใช้รายอื่นสามารถปรับ แต่ง GPT ห้า ประสบการณ์รองเพื่อเลียนแบบประสบการณ์แรก แทนที่จะเป็นมีมและวิดีโอแบบไวรัลสิ่งนี้จะทำให้เกิดประสบการณ์แบบไวรัล แต่สิ่งที่ถูกกำหนดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณคือ ความสามารถที่ สาม ของ GPT ห้า ซึ่งก็คือการจ่ายพลังงานให้กับหุ่นยนต์ที่มีความสามารถโดยทั่วไป GPT ห้า อาจเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถทำงานใน โลกแห่งความเป็นจริงด้วยระดับความฉลาดทั่วไปที่น่าประทับใจ ตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ที่บ้านสามารถปรุง อาหารทั้งมื้อโดยใช้รูปแบบที่หลากหลายเพื่อดูส่วนผสม ที่มีอยู่ในตู้เย็นก่อนจากนั้นจึงถามคุณว่าคุณต้องการอะไรตามตัวเลือกเหล่านี้ ถัดไปมันสามารถโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมเพื่อเตรียมอาหารด้วยวิธีที่อร่อยและสร้างสรรค์ที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ด้วยแขนหุ่นยนต์และหุ่นยนต์บังคับที่เหมาะสม มันสามารถล้างจานทิ้งขยะและทำหน้าที่อื่น ๆ ได้ นอกจากนี้หาก GPT ห้า พยายามทำงานด้านวิทยาการหุ่นยนต์ซึ่งนอกเหนือไปจากความเข้าใจ ก็อาจใช้ความสามารถที่ สี่ เพื่อหาคำตอบนั่นคือ การพัฒนาโมเดล เอ ไอ อัตโนมัติ เนื่องจาก GPT ห้า จะมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการสร้างผ่าน หลาย ๆ รูปแบบนอกจากนี้ยังสามารถสร้างแบบจำลองปัญญาประดิษฐ์ของตนเอง เพื่อเรียนรู้และทำงานใหม่ให้สำเร็จ นอกจากนี้มันยังอาจสามารถเชื่อมโยง โมเดล เอ ไอ หลายตัวเข้าด้วยกันสร้างความฉลาดที่มากกว่าการรวมส่วนต่างๆ เข้าด้วยกัน ความสามารถนี้ในการรวมและรวม ระบบ เอ ไอ ต่างๆ เข้าด้วยกันจะปูทางไปสู่ความก้าวหน้าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในปัญญาประดิษฐ์และอาจเริ่มต้น อินเทอร์เน็ตอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่เติบโตอย่างอัตโนมัติแบบก้าวกระโดด ซึ่งเกินขนาดและขอบเขตของอินเทอร์เน็ตที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความสามารถที่ ห้า ของ GPT ห้า ซึ่งจะเป็นพลังที่เกิดขึ้น ในการทำนายผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตด้วยความแม่นยำที่มากกว่าที่เคยเป็นมา ด้วยการเชื่อมต่อจุดข้อมูลเพิ่มเติมจาก รูปแบบต่างๆ มากขึ้น GPT ห้า สามารถมีความสามารถ ในการสร้างโลกเสมือนทั้งหมดโดยอัตโนมัติพร้อมระบบนิเวศ วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนใครทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับปัญหาหรือเป้าหมายอินพุตเดียว โลกเสมือนจริงเหล่านี้สามารถใช้เพื่อดื่มด่ำความบันเทิงการศึกษา หรือแม้กระทั่งเป็นพื้นที่ทดสอบวิธีแก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนทั่วโลก ซึ่งจะนำไปสู่ความสามารถที่ หก ของ GPT ห้า ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของการแพทย์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ธุรกิจและสถานที่ทำงานของมนุษย์อย่างที่เราทราบกันในทางการแพทย์ GPT ห้า สามารถปฏิวัติการวินิจฉัยและการรักษาโดยการวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์จำนวนมหาศาลรวมถึงประวัติผู้ป่วยการสแกนด้วยภาพและข้อมูลจีโนมเพื่อระบุรูปแบบและพัฒนาแผนการรักษาเฉพาะบุคคลความสามารถในการกำเนิดของมันสามารถนำมาใช้เพื่อเร่งการค้นพบยาจำลองปฏิสัมพันธ์ของโมเลกุลและทำนายประสิทธิภาพของมัน ลดเวลาและต้นทุนของการทดลองทางคลินิก GPT ห้า ยังสามารถช่วยในการพัฒนา เทเลเมดิซินทำให้สามารถให้คำปรึกษาและติดตามผลทางไกลได้ทำให้การดูแลสุขภาพเข้าถึงได้และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ความสามารถในการจดจำรูปแบบและการวิเคราะห์ข้อมูลอันทรงพลังของ GPT ห้า ช่วยให้นักวิจัยสามารถค้นพบความก้าวหน้าในสาขาต่างๆ ได้ตัวอย่างเช่นในด้านวิทยาศาสตร์ภูมิอากาศ GPT ห้า สามารถวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลภูมิอากาศในอดีตและแบบจำลองที่ซับซ้อนเพื่อทำนายผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และแนะนำกลยุทธ์การลดผลกระทบที่มีประสิทธิภาพในฟิสิกส์ของอนุภาค GPT ห้า สามารถช่วยถอดรหัสความลึกลับ ของจักรวาลได้ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลจากเครื่องเร่งอนุภาคเช่น Large Hadron Collider เพื่อระบุอนุภาคใหม่และทำให้เราเข้าใจแรงพื้นฐานที่ควบคุมจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากนั้นจึงสามารถสร้างโมเดล เอ ไอ ที่จำเป็นเพื่อทำงานร่วมกับอนุภาคเหล่านี้เพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่ ในขอบเขตของธุรกิจผลกระทบของ GPT ห้า ก็จะกว้างไกลเช่นกัน ตั้งแต่การดำเนินการอัตโนมัติและการเพิ่มประสิทธิภาพซัพพลายเชนไปจนถึงการสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ GPT ห้า สามารถปฏิวัติวิธีการทำงานขององค์กรและการแข่งขันได้ตัวอย่างเช่น GPT ห้า สามารถวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดและความพึงพอใจของลูกค้าเพื่อพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดที่ตรงเป้าหมายหรือแม้แต่สร้างแนวคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และสื่อการตลาดใหม่ๆ ตาม พอร์ตโฟลิโอที่มีอยู่ของบริษัทและแนวโน้มของอุตสาหกรรมในด้านการเงิน GPT ห้า สามารถปรับปรุงอัลกอริทึมการซื้อขายการวิเคราะห์ความเสี่ยงและการตรวจจับการฉ้อโกงรวมทั้งรวมทุกอย่างเข้ากับโลกของการเข้ารหัสลับเพื่อให้เข้ากันได้ในระบบนิเวศต่างๆ เมื่อพูดถึงสถานที่ทำงานของมนุษย์ อิทธิพลของ GPT ห้า จะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นด้วยการทำให้งานธรรมดาและซ้ำซากเป็นไปโดยอัตโนมัติ GPT ห้า จะช่วยให้พนักงานที่เป็นมนุษย์มีอิสระในการมุ่งเน้นไปที่ความพยายามเชิงสร้างสรรค์และเชิงกลยุทธ์มากขึ้น อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้ต้องมีการประเมินบทบาทของงานและการพัฒนาบุคลากรอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าพนักงานมีทักษะที่จำเป็นในการเติบโตในโลกที่ขับเคลื่อนด้วย GPT ห้า สิ่งนี้อาจนำไปสู่การเน้นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการปรับตัวและการทำงานร่วมกันในทีมงานด้วยหุ่นยนต์และระบบ เอ ไอ ประการสุดท้ายความสามารถประการที่ เจ็ด ของ GPT ห้า คือการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเสมือนส่วนบุคคลที่ผสานรวมเข้ากับทุกแง่มุมในชีวิตของเราได้อย่างราบรื่นและแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะทั่วไปในหลายๆโดเมนผู้ช่วยเสมือนที่ขับเคลื่อนด้วย GPT ห้า สามารถเข้าถึงและซิงโครไนซ์กับอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงโทรศัพท์ในรถยนต์คอมพิวเตอร์เครื่องใช้ในบ้านของหุ่นยนต์และอุปกรณ์สำนักงานสร้างระบบนิเวศอัจฉริยะแบบครบวงจรที่เหมาะกับความต้องการของคุณ ผู้ช่วย เอ ไอ เหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้การทำงานและชีวิตส่วนตัวของคุณง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้และปรับให้เข้ากับความชอบนิสัยและเป้าหมายของคุณช่วยเหลือคุณในเชิงรุกในแบบที่คุณคาดไม่ถึงตัวอย่างเช่นลองจินตนาการว่ามีผู้ช่วยที่รอบรู้เพียงหนึ่งเดียวที่คาดการณ์ความต้องการของคุณเพิ่มความคล่องตัวให้กับงานประจำวันของคุณและช่วยให้คุณบรรลุความทะเยอทะยานของคุณ ทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับประสบการณ์ของคุณกับทุกอุปกรณ์ที่คุณโต้ตอบด้วย GPT ห้า สามารถปูทางไปสู่โลกที่เทคโนโลยีทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างกลมกลืนยกระดับชีวิตของเราไปสู่ความสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพในระดับใหม่เนื่องจากหลายคนไม่ทราบว่า GPT สี่ สามารถถ่ายภาพงานวิจัยระดับปริญญาเอกและดำเนินการสมการแคลคูลัสที่เกี่ยวข้องได้อยู่แล้วพวกเขาจึงไม่ทราบถึงระดับสติปัญญาและความสามารถในการสรุปของ GPT ห้า ยิ่งไปกว่านั้น OpenAI ได้เริ่มทำงานกับ GPT ห้า แล้วและการเร่งความเร็วแบบทวีคูณในพื้นที่นี้หมายความว่าพวกเขาจะต้องเผยแพร่เร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คาดไว้เพื่อให้มีความเกี่ยวข้องโดยพื้นฐานแล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดหวังจาก GPT ห้า น่าจะเป็นการประเมินต่ำไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง